หมอหมอใส่เสื้อขาวไปวะเหรอ คนที่มีมาคนเดียวเน่ะเจ้าแล้วเก่งมาเจ้าที่นอกพวก แต่ว่าพี่จะกันแล้วพวกพี่จะมาส่ง กระเดียวนะเจ้าเฮาจะให้ขึ้นมาหมดเลยแล้วเฮาก็จะคัดเหลือสิบเอ็ดสาวงามเนาะ อ่าแล้วเขาก็จะประกาศขวัญใจต่างๆให้เขาไปเนาะมันจะได้มีเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เลี้ยงผู้ชายก็ว่ากันไปอ่าในต้องจบกันที่ห้าร้อยละเจ้า ขอบคุณเจ้า อันก็ของสักปันนะกะเจ้า อ่ะพวกเขาขึ้นเดินเวิร์กเวิร์กเวิร์กผมได้สักบาทพอแล้วกูได้ห้าร้อยเลยอีกว่ะ ใส่นมกันนะมันจะหาย อันลาฝากกระหมอจะพี่เอาตรงมาหลังคุณแม่โอ้ เอออีนี่เขาพอกูขนาดแล้วอีนี่เหี้ย เออไม่ได้ยังกูขนาด เดี๋ยวเขาจะมาถามจื่อมันจื่อไอ้ยังดูตีไหนลูกไหนมาเนาะ จื่อแต่มันจื่อมันยังเอะกะจื่ออันประกวดงามเอะเดี๋ยวจื่อแต่พอเดี๋ยวพอจื่อแต่มันเนอะบานั่นบานี่อะเจ้า เพราะว่าอัน มันออกมาที่อี้มันถึงมันจะเกิดมาแล้วมันจื่อที่อี้แบบนี้ มันเปลี่ยนสามทีห้ารอบเจออำเภอเป็นไหลออกละ อ่าดนตรีเมียสิก หมายเลขหนึ่งคุณพิชยาภาขาวดาเจ้า คือน้องมิ่นนะ เออ มึงเข้าใจเดิน มันมีสาวป่ายกับอีนี่ หมายเลขสอง นางสาวเมชีวารัตน์ ร้องหานแก้วเจ้า จะเล่นจะน้องเมเจ้า ดีเนี่ยมันจะอีชีวาวาย เออนี่คือกูเห็นเนี่ย อันนี้อย่างนี้จะน้อยผมมึงกัน หมายเลขสามเจ้า นางสาวบอลพัดแซ่ว่างเจ้า อันนี้งานเจ้ากูกำลังเกยหันกันเลยเจ๊กดีเลย อาซื้อดอกไม้ให้น้องมันเลยนะเจ้าเดี๋ยวจะประกาศขวัญใจแล้วนะสตังอยู่บนดอยออกมาตากผมเนอะจะมาจะเป็นหา เงินบนเงินบาทก็ปกมาซื้อห้อง หมายเลขสี่เจ้า นางสาววรัตยาชัยสูงเนินชื่อน้องใบ นี่เป็นตายเยอะสิกูบอก น้องใบเฟิร์น มาบ้านกูมันห้องแล้วเดี๋ยวเรา ใบบอล เออ ดอกซื้อแตะซื้อว่าดอกมึงเขาต้องสู้มันได้เลยอีเฮ้ย เบอร์สองกับเบอร์สามกับเจซื่อและเจ้าคะแนนเต่ากันนะเจ้าวันนี้นะเจ้า วันใจนะเจ้าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ เพราะว่า เสี่ยงตังค์ก็นักนะจะได้ตังค์นักๆหน่อยเอาไทยน้องเก่งตา หมายเลขห้าเจ้าดนุสลาสิริโสภาเจ้าน้องตั้มเจ้า อีนี่มันไปทั่วราชอาณาจักรเจ้าเงินรางวัลพันห้ามันก็ไปเจ้า แต่มันงามเดี๋ยวมันมียิงนะเจ้า อีเบอร์ซี่เข้าใจไปจะพูดไปใกล้เปิ้น ไปพระเต้าสะเปิ้นเห็นมึงอะ หมายเลขหกเจ้าปณพร รัตนาวันลีลาวดีศรีบโลบล คนอะไรหน้าเหมือนปลาดุกวะ เออ ผมนอนบนซดอยู่ โดนง้าหมูมันก็ตกมาเลยบุ้มบุ้มที่สนามมาดิ หมายเลขเจ็ดเจ้า ศิลปภาก้อนแก้วเจ้านั่งตุ๊กติ๊กละ เออ ถ้ากูไม่มากูจะตั้งชื่อตุ๊กติ๊กเองงามเลยมึงเอีย หมายเลขแปดเจ้า จีรัชยา ควายชัยชนะชาญกุล น้องมะปรางอีวะ อีนี่มึงเข้าใจเดินมันมีสาวปลายกันนะมึงที่จะเลิกตีหนึ่งตีสองละ กูบอกเคยรับนะ เบียร์จะละ หมายเลขเก้าเจ้า นางสาวกันตพัฒน์ อัคระ เตชะนันท์น้องเฟิร์ส ถ่ายเข้าไปแล้วหูมึงเอาไปขยายใส่กรอบหูใส่ดอกเห็นเหรอ หมายเลขสิบเจ้า นางสาวมนัสนันเตชะมรณภาพว่ะ มันเติมพระสกุลตั้งหลังวะ ชื่อน้องนิวเจ้า อีเนี่ยเข้าใจมึงอะ ชิกอยู่ฮะนะ เป็นใกล้กัน กรรมการอีบอกมันจะเข้าสาร เดี๋ยว ทีเนี่ย ตอนนี้เหลือสิบคนเขาจะให้ไปห้ากรรมการพอหนังหน้ามันสดๆตั้งหลุมมันเนาะ ว่าอีอยู่บนอีมันงามเนี่ยพอเป็นตั้งหลุมมาสิวเต็มเบอเต็มเบอร์ขี้กากผงยังผ่องอยู่ติดตัวมันจะหันวะเจ้า อ่ามึงเขาเข้าใจเด้ออีสองตัวอีนะคดีอีนั่นออกมาแล้วมึงมีตียืนนะเจ้า หมายเลขสิบเอ็ดวรนุชหมูสวรรค์เจ้า ทีแม่จะต้องหนุ่มเจ้าเออนี่ เส้นตีล้านพวงใหญ่ที่สุดอยู่ที่มันนะเจ้า เจ้า อีทุกที่มึงคนไปตลาดเลย คนไปตลาดบน คนไปทางหลังเออมึงมึงเดินวงจงกรมอยู่อีนี่ หมายเลขที่สองเจ้านางสาวพัชรธิดา สหเดชสกุล ชื่อเลขจะต้องเพียรเออ ยิ่งงามเนาะวันนี้นะเออ พอคิดผมมีสามเขาพูดอีบอก มึงเป็นมาเฮงกัน ก็เนี่ยมึงเป็นอย่างอีเด้ พวกมันเลงเจ้า หมายเลขที่สี่นางสาวชาววริพรจันประจักษ์ จือต้องชาวชาวเจ้าโอ้ มันจะมึงไกลนี่ ติ้มด้วยกัน เอาละรถไฟอีก สุรินทิพย์ประภาพร ชื่อน้องทิพย์ ชื่อตีกรุงเทพมันใจชื่อน้องทิพย์นะเจ้าอยู่บ้านเฮาชื่ออีทิพย์ หมายเลขสิบสี่เจ้าชาววรีพร จันประจักษ์ ใครสนใจไปเลยนะเจ้า หัวด้อยจำปีขึ้นก้มไปน้อยเดียวมันนั่งควายนั่งควายจีมันเจ้า หมายเลขสิบห้าเจ้านางสาวพดกวัน ปัทมะเสรีเจ้า น้องมิกเจ้า อันนี้เป็น คนใจยาเนาะอยู่ห้องยาว่ะ งามอ่ะ เปิดแต่เปิดบ่าววอไล่กระเทยกัน โอ้ยมีคนซื้อทองให้มึงด้วย เออ งามเออ โอ้ตีกันละเจ้ หมายเลขสิบหกเจ้า นางสาวสิริประภัสสรแก้วก้าวมณีเพชรรัตน์ จูน้องกิ๊บเจ้า เออ งามนะ เพราะหน้ามีกระสิวอีบอก ลูกบอลลูกไผ่เจ้าเบอร์ไหนเจ้า เบอร์หกนะ ยังเสียดายสตังค์ซื้อมันอยู่อย่างนี้ หมายเลขสิบเจ็ดเจ้า นางสาวพัทวัน เลอ ชื่อน้องบาว่ะเจ้า บาอย่างค่ะบาเบอร์ หมายเลขสิบแปดเจ้าเออซื้อมา เอาตังค์ซื้อเข้ามาดีกว่าบ่ลูก น้องสาวสาววิภาฉัตรชัยชนะ น้องใกล้เจ้าอันนี้เป็นมาไกลนะลูกเชียงใหม่มาก่อนเนาะ นั่งรถมาสามชั่วโมงต่อติ๊กแสงแห่งสองชั่วโมงเนี้ยโบโหขึ้นก้นเรียกว่า หมายเลขสิบเก้า นางสาวพิชดาบุญรักษา ชื่อเล่นจะต้องน้ำหวานเจ้า แต่หน้ามึงนี่บหวานอะไรอีนี่ หมายเลขสาวไอรดา พอลูกหน้าประเสริฐอ่ะมึงมาเปิดกระจุผู้ไรมึงเลยอีบอก อ่ะ ไอจีมาจากเพศเจ้า เอาโฮมสบายแล้วจะไปวัด หมายเลขสองเอส พิชนา กีฬาที่วัดเออวันนี้สกูแหม เดินงาม เดี๋ยวมาลองง่องแง่งอย่าเอาคนตายเข้าวัด เออ พอเธอจะนักเลงอีบอก มึงเขาสามตัวมาต้องจิกนักมึงจะเข้ารอบก็มึงพออีท่านค่ะ เอาละ มันคมรัศมีมึงเขาขนาดนัก เครื่องเพชรมึงซื้อมาสามหมื่นกันนะมึงรู้หรอ ในอีเนี่ยใส่ดอกไม่ไหวอันซาวบาท ดอกอีน่าเอาอันดอกเพชรไม่ถึงมีกว่า เก็บดอกกระเจ้านาง จะลอย เดี๋ยวเขาจะถามกำคนกำคนนะ มาจากไหนจื่ออะไรยังเนี่ย ไอ้บอไซเข้าใจ มันแขนมันเป็นอย่างนะ มึงเนี่ยอย่างก็เข้าใจอีบอซีมันเมื่อยเมื่อยพอตามันเมื่อยนะ แค่รับอะไรอีบอ เอาละครบเซาเอสตัวแล้วเจ้า